สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ อย่าคิดว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทที่ไหนนะคะ แต่ว่านี่คือห้องที่เขาใช้จัดกิจกรรมอเนกประสงค์ค่ะ คนที่นี่เขาเรียกกันว่าเป็นห้องประชุมหรือว่าเป็นศาลาหลังเต่านะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบอาคารแบบที่ไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่นี่แล้วก็เย็นสบายจัดกิจกรรมได้ด้วยนะคะ นี่คือจุดหนึ่งของบริเวณพื้นที่ 500 ไร่ที่เป็น Chiang Mai World Green City ค่ะ เป็นต้นแบบการใช้ชีวิตโดยใช้พลังงานทดแทน ซึ่งดูแลโดยสถาบัน ADI เสร็จนะคะ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้อยู่ภายใน 7,000 ไร่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตสลวงขี้เหล็กที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ มาเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านดร.วรจิตเศรษฐพันธ์รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชียนะคะ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการมาจนถึงวันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ในรูปแบบของการเป็น Chiang Mai World Green City ค่ะ
สำหรับโครงการที่นี่เราพึ่งพาตนเองตอนนี้ค่อยๆพึ่งพาค่ะ ยังไม่ได้เต็มรูปแบบ
ยังไม่เต็มรูปแบบ
พลังงานเนี่ยเราพึ่งพาได้ประมาณ 20% ที่ได้เป็นโครงการแสงอาทิตย์เป็นโครงการวิจัย
ค่ะ
ทางด้านอาหารเนี่ยสัก 50% ละกันเพราะเราปลูกผักอะไรเองได้ที่พักอาศัยนี้เราได้สัก
ค่ะ
80% แล้วในการทำที่พักอาศัยเสนอรูปทรงในหลากหลายโดยใช้วัสดุธรรมชาติหลากหลายสัก 80%
ค่ะ พยายามออกแบบให้เห็นตัวอย่างหลากหลายรูปแบบ
ใช่
ค่ะ
ใช่
บริเวณนี้เรียกว่าชุมชนฉลาดหรือ Smart Community เนื้อที่ประมาณ 100 ไร่ค่ะ มีบ้านพักขนาด 50 ตารางเมตรในรูปแบบต่างๆ ซึ่งล้วนแต่ประหยัดพลังงาน ไว้ให้ผู้ที่สนใจมาทดลองอยู่ได้จริง ภายในบ้านมีเครื่องอำนวยความสะดวก ทั้งโทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศครบ โดยใช้ระบบการส่งไฟฟ้าเป็น DC Land หรือไฟฟ้ากระแสตรง และนี่ก็คือห้องควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดใน Chiang Mai World Green City ค่ะ มีหน้าที่ดึงกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด และจ่ายไฟฟ้าไปตามจุดต่างๆ โดยนอกจากบ้านพักอาศัยแล้ว เมืองต้นแบบแห่งนี้ยังมีฟาร์มเกษตรอินทรีย์ พื้นที่สีเขียว ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ และศูนย์สุขภาพแบบองค์รวมอีกด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนสายนี้ค่ะ ปกติเราจะเห็นแต่ถนนลาดยางมะตอย แต่ที่นี่เขาทดลองนำถุงพลาสติกจำนวน 1,700,000 กว่าใบ มาผสมกับยางมะตอยด้วย ช่วยเพิ่มความคงทนได้มากขึ้นอีก10%และยังเป็นการลดปริมาณขยะ และลดคาร์บอนในขั้นตอนการกำจัดถุงพลาสติกอีกด้วยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นอกจากจะมาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์และทีมงานน่ารักน่ารัก smart มากๆที่นี่นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนในโซเชียลมีเดียของทางรายการได้ค่ะ พูดคุยกันมีประเด็นที่อยากจะเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือว่าจะแนะนำแหล่งอื่นๆ ให้เราไปถ่ายทำมานำเสนอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ